รัตนา
ขา
เดี๋ยวถ้ารัตนาพูดดีกับผมนะ ผมมีข้าวเหนียวถั่วดำให้ ขัตยัง
จ้า
แล้วก็ ลอดช่อง
จ้าจ้า
ถ้าพูดดีกับผมนะ
จ้าพูดอะไรล่ะจะพี่จะถามอะไรล่ะ
ก็
พี่โนดเขา พาเพื่อนมาที่บ้านกันเยอะเลยตำรวจ
จะไม่ผมบอกรัตนาว่าถ้ารัตนาพูดดีกับผมอ่ะ รัตนาไม่ด่าผมอ่ะ
ไปด่าเรื่องอะไรเล่า
ผมโดนรัตนาด่าทุกวันเลยอะครับ
โอ้ยพูดอย่างนี้ไม่เป็นความจริงพระย่อมรู้
พระรู้หมดแล้วอ่ะตอนนี้พระไม่หลับไม่ได้นอนเลยรัตนา
โอ้รู้ ไม่จริงเลย พระสงฆ์เขาพูดโทรมาคุยเลยงงเลยว่ารัตนาอย่าไปเชื่ออะไรใครง่ายๆนะ
ก็รัตนาไม่เคยเชื่อไง
ก็ไม่เชื่อสิพี่โนดอะมากับเพื่อนตำรวจหลายคนเลย
ก็เดี๋ยวถ้าคุณรัตนาคุยกับผมดีผมให้เลยนะ
ไม่ต้องให้หรอกค่ะไม่เอา
อ๋อกาจะด่าใช่ไหม
ไม่ได้ด่า
สาบาน
ก็ไม่อยากกินอะ
เฮ้ยขนมข้าวเหนียวถั่วดำที่คุณชอบเลยนะ
ไม่ทานไม่ทาน
เขาชอบกินข้าวเหนียวถั่วดำมาก ใช่ไหม ใช่ไหมรัตนา
ไม่ต้องเลยพี่
สัญญาว่าไม่ด่านะ
จะด่าเรื่องอะไรเลยคุณเดี๋ยวทำอะไรฉันเซ่
อ้าว
พระย่อมรู้อ่ะ พระสงฆ์เขาพูดมาอย่างนี้
ผมไม่เคยทำอะไรคุณเลยนะรัตนา
อย่างนี้นะ
ผมจะให้หมอรัตนาเขาดูดวงให้ผมนะฮะ
ดูเนี่ยตาสายตาไม่ดี
ก็ดูลายมือนิดเดียว
เนี่ยดูไม่เห็นเลยเนี่ย
และดูว่าวันนี้ชะตาผมจะถูกตบไหมเอาเร็ว
ไม่ตบเลยค่ะนี่
เอาจับดิ
ไม่ตบไม่ตบฉันไม่เคยทำอะไรใครไร้กาจคนที่คิดเป็นไร้กาจพระจะให้ดัน ให้มีจิตใจที่ มีคนมาแอบยิง
วันนี้ดวงไม่โดนตบใช่ไหม
ไม่ฉันไม่ได้ยุ่งกับคุณเลย
แล้วโดนด่าไหมดูดิ
ไม่ด่าเลย
ดูก่อนโดนด่าไหม
ก็เงียบแล้วไม่โดนด่าหรอก
ดูก่อนว่าดวงโดนด่าไหม
ก็ดูแล้วเนี่ย
เอา ดูก่อนหมอ
ก็ดูแล้วเนี่ย
ว่าดวงโดนด่าไหม
ไม่ด่าละค่ะ
ดูให้แน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ดูให้แน่ใจ
กูไม่ใช่ปากจัด
ดูให้แน่ใจหมอ หมอดูให้แน่ใจหมอ
มากันแล้ว อย่านะ
ดูก่อน ว่าโดนด่าไหม
ไม่โดน
ดูก่อน
ก็ดูแล้วเนี่ย
จับก่อน โดนไหม
ไม่โดน
เอาให้แน่
ก็กูพูดแน่แล้วเนี่ยกูจมใจเหลือเกิน
สาบาน
มึงไม่ต้องมาจ้องกับกูอย่างนี้เลย
สาบานว่าผมไม่โดน
มากันแล้วมาแล้วคน
สาบานว่าผมจะไม่โดนด่าสาบาน
จับอ่ะ
ถ้าวันนี้ พูดตามดิ
ถ้าวันนี้
ผมไม่โดนด่า
คุณไม่โดนด่า
คนที่ด่าผม
คนที่จะด่า
ในประเทศไทย
ในประเทศไทย
มีแค่คนเดียว
มีแค่คนเดียว
คือ
คือ
รัตนา
มึงพูดเอง เดี๋ยว
ดูก่อนโดนไหม
พระมาจริงแล้ว
ดูอีกครั้งโดนไหม
ไม่โดนเลย
อีกครั้ง
ไม่โดนเลย
อีกครั้ง
อะไรล่ะ
ดูว่าโดนด่าไหม
ก็ไม่โดนเลยนี่
ดูก่อน
ก็นี่ไงแหกแล้วเนี่ย
โดนแล้ว คุณทำร้ายร่างกายผมเมื่อกี้
ก็ให้ดึงมาดูว่า
คุณหักนิ้ว
ไอ้ปัญญาพูดเนี่ยปัญญาอย่างนี้นะพระจะลงโทษ
คุณหักนิ้วผมทำไม
เนี่ยให้คนมาแอบยิง
คุณหักนิ้วผมทำไม
ก็นี่จับอย่างนี้ดูอะ
หัก
ไม่ได้หักเลยไอ้ปากหมา
อ้าวด่าแล้วสองเมื่อกี้บอกว่าไม่ด่า
ไม่ต้องมานับหรอกเดี๋ยวพระจะให้คนมาอื่นมาทำจัดการโดยปริยายเลย
ไหนบอกว่าจะไม่ด่า
ด่าอะไรล่ะ
เมื่อกี้ใครด่าปากหมา
ด่าอะไรล่ะ
เมื่อกี้ใครด่าปากหมา
โอ้ยพูดจา
ใครด่าเมื่อกี้
มึงไม่ต้องมาถามกูเลยนะ
เมื่อกี้ใครด่าปากหมา
มากันแล้วพระเดี๋ยวพระให้ความจริงมายิงคุณ
ตอบก่อน ตอบก่อนใครด่าปากหมาเมื่อกี้
โอ้ย
ใครด่าเมื่อกี้
มึงมาชี้กูทำไม
ใครด่า
มึงด่า
ทำไมคุณโกหกแบบนี้
ไม่ต้องมาชี้หน้ากูหรอกนะ
ก็คุณด่าผมทำไม
มีคนมาแอบยิง
รัตนา คุณด่าผมเรื่องอะไร
โอ้ยยังไม่ได้เอ่ยปากด่าเลยเนี่ย
เมื่อกี้ใครด่าปากหมา
ก็มึงเป็นหรือเปล่าล่ะ
ก็ไม่ได้เป็น
ก็กูดูว่าเป็นนะกูถึงพูดน่ะ
เนี่ยด่าแล้วเนี่ยหลอกด่าแล้ว
โดดมา
คุณด่าผมปากหมาทำไม
กูเงียบแล้วนะไม่พูดแล้ว
ผมถามคุณด่าผมปากหมาทำไม
ก็มึงเป็นคนปากไม่ดีอ่ะ
อันนั้นก็ไหนคุณบอกว่าผมจะไม่โดนด่าวันนี้
มึงอย่ามาบังคับกูเลย
ก็คุณดูดวงเองอ่ะ
ไม่ต้องมาบัญชาการดิต้อง
แสดงว่าคุณเป็นหมอดูที่ดูดวงไม่แม่น
เอออ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณดูทำไม
แล้วมึงมาสอนกูทำไมอ่ะ
ไม่ได้สอนคุณดูเอง
ปากอย่างนี้นะพระเอาจริง
เดี๋ยวก่อนคุณโกหก
อย่ามาชี้หน้านะ
คุณดูดวงไม่แม่น
พี่โนดมา
รัตนา มาแล้ว พี่โนดมาแล้ว
ไหนๆมันจะฆ่ามึง
พี่โนด
ตามจาน
พี่โนดพี่รัตนาเขาจะคุยด้วยนะพี่โนด พี่โนด พี่โนดฮัลโหลเนี่ย
ฮัลโหล นี่ไม่ใช่พี่โนด
รัตนาเป็นไงบ้าง
พี่โนด
ไม่ใช่เสียงพี่โนดเลย
ใช่
ไม่ใช่พี่โนดเลย
ใช่พี่โนด
นี่ปวดท้องจังเลยเข้าห้องน้ำ
เนี่ยพี่โนดพี่โนดจริง
รัตนาเป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่เป็นอะไรเลยหนูเฉยไม่มี
รัตนา
จ๋า
รัตนาเป็นไงบ้างล่ะ
ไม่เป็นอะไรเลยค่ะไม่ใช่พี่โนดใช่ไหม
พี่โนดเองแหละเสียงพี่โนดเจ็บคอ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่ไม่ใช่ปวดท้องนี่พี่จะเข้าห้องน้ำ
พี่โนดก็โทรมา
ก็คุยกันแล้วอะ
ยังคุยก่อน
พี่โนดไม่ค่อยสบายพี่อ่ะ แล้วรัตนาเป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่เป็นอะไรเลยพี่
สบายดีนะ
จ้าจ้าจ้า
ไม่มาหาพี่โนดบ้างเหรอ
ก็ชีวิตจริงพระต้องจัดสรร ปวดท้องพี่เข้าห้องน้ำ
ฮะฮัลโหล
เฮ้ยเขาปวดท้องจริงอ่ะ
ปวดท้องจริงเลยนี่จะคุยกันรู้เรื่องแล้วเขาบอก
ไป เอาเบาที่สุด เรารักกันมาเราวันนี้เรารักกัน วันนี้วันพระ วันนี้วันพระจับมือกันไว้ จับมือกันไว้แล้วเราคุยกัน
พี่อย่าบีบแรงสิ
จับไว้เฉย รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
พูดเลยค่ะ
รัตนา รัตนา รัต
ก็พูดมาสิ
รัตนา
ดูสินะเรียกอย่างนี้นะ
รัตนา
ทุกอย่าง รู้สึกดีกันหมด
รัตนา
ฟังแล้วเนี่ย
รัตนา รักรัก
อย่านะ พระดลใจให้คนแอบคุณละ
รัตนา รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ว่ายังไงล่ะคะ
รัตนา รัตนา
ปล่อยหนูเนี่ย
รัตนา
โนดมา เดี๋ยวแอบยิงแล้วพระดลใจให้เรารู้เลย
จับมือจับมือไว้จับมือไว้ จับมือไว้ จับ แล้วทำตามครู แบบนี้
ฝากกดแชร์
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 กดไลค์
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 กด
subscribe
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
เอวเอว
โอ้ไม่ไหวเนี่ย
เฮ้ยมันจะได้หาย
มันเจ็บมากเลยนะ
มันไม่เจ็บมันจะได้หายฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
ฝากกดไลค์
ลิ้นด้วยลิ้นด้วย
ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์
เซ็กซี่ด้วย
กวัก วัก วู้ วู้
ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์พระทำโทษอย่างหนักเลยค่ะ
subscribe ทำมือดิ
ก็พี่มันเหนื่อยแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยจะได้จบไง
มืดแล้วนะ
ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์
และ subscribe
subscribe
ลิแก
แย่ๆเลย ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่อง ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์
subscribe
ใคร ใคร ไม่ไหวแล้วพี่
เดี๋ยวฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
subscribe
subscribe
ไว้ไว้
ไม่ไหว
ฝากกดแชร์
แย่
ฝากกดแชร์ สำหรับค่ำวันนี้แค่นี้นะครับ ไปรู้เรื่อง
โอ๊ย
เรื่องเรา
ไป
ตามได้นะครับ ช่องจ้อยธรรมดาโลกไม่จำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ